ครับสวัสดีครับวันนี้ทางร้านชุมแพโซลาร์เซลล์วันนี้ก็มีโอกาสมารับใช้ นะครับ คุณพ่อคุณพ่ออยู่บ้านยังครับเนี่ย อ่าสัมพันธ์เนาะครับเนาะ ผู้สูงสัมพันธ์นี่อยู่ในเขตภูเวียงนะพ่อเนาะ แม่นอยู่ได้เนาะภูเวียงครับเดี๋ยวผมมาเบิ้งแผงครับแผงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผงนะครับ อ่าปั๊มมิสแม็กจากคิวสร้างเบล
สิบสามคิวพันห้า
โอ้สิบสามคิวครับน้ำขึ้นแห้งบ่แห้งเดี๋ยวเรามาวัดเบิ้งกันครับเอาลองเปิดดูสร้างเบลคุณพ่อลองมาเบิ้งมองเปิดเด้อตรงนี้เด้อมาเบิ้งน้ำกัน เอ่อแนะนำเราเลย ครับเนี่ยข้างล่างก็จะมีตัวสีส้มกันฝ้านะเสิร์ช
กันฝ้าเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวผมต่อกันแท่งกาวกันฝ้าให้เด้ออันนี้เป็นอ่าเบเกอร์
โอ้ไหลแล้วครับ
เบเกอร์เปิดน้ำเวลาพ่อก็ต้อง
อ่า ปฏิโทครับน้ำพุ่งออก
ครับผม
เข้าช่วงแขนเลย
อันนี้นะครับพี่อันนี้เป็นซื้อกันฝ้าเด้อผมลงแท่งกาวตอกลงดินให้เด้อเวลาพี่มาตัดงานตัดงานพี่เบิ่งแท่งกาวนะ
นี่แหละครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะ ติดตั้งนะครับมี เลือกสวนไร่นานะครับอันนี้ก็เฮ็ดนาหลายสิบไร่ครับผมจากไร่นี่แม่ สิบไร่เนาะโอ้คุณแม่อยู่กับเฮ็ดกระท่อมอยู่อย่างดีมาตรฐานแสดงว่าน้ำสีเหลือใส่บ่ครับสำนีคิดว่าพอใส่บ่ เหลือใส่อยู่ได้เนาะโอ้โอ้เหลือใส่ครับคุณแม่ว่าเหลือใส่ครับเรามาดูน้ำอีกรอบนึงครับ อ่า โอ้ไหลรัวไหลลวงป่าน้ำตกครับบ้านเนี่ย เอาสนใจนะครับติดต่อร้านชุมแพโซลาร์เซลล์นะครับทาง เฟซบุ๊ก ก็ ชุมแพโซลาร์เซลล์นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง แปด นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง แปด โอ้โห เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยเจ้าภาพเนาะสวัสดีครับ